ด้วย
ไม่ได้หนูหนู
ได้ ใครจะหมด ได้พ่อจ๋า
ไม่ได้หรอก เอาไปเลย ถ้าหกไม่ต้องกินเลยนะกลับบ้านเลยนะ ไม่ต้องมา นี่เอานี้ ไม่ได้อันนั้นมัน ไหนเอาน้ำไหน
เอาน้ำเอาน้ำมัน เอาน้ำมัน
อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อย พอ ไปไปไปนั่งโต๊ะ
ผมตีแม่งไม่หมด
ไปนั่งโต๊ะสิ ไปเลย
ยังไม่หมดเลย
กินก่อน
แม่บอกไปแล้วหนูแบ่ง หนูไม่ได้ เนาะ
กินก่อน สวัสดีครับใบเตยสวัสดีอามี่ ครับปตทจันตูมครับเรีโอ
เขาไปแล้วพี่จำ เดี๋ยวไปมองนี้ เขาเป็นที่เหลือ
เดี๋ยวฉีกให้ เดี๋ยวพ่อฉีกไก่ให้ มาเพื่อนนะครับ อร่อยไหมเพื่อน มีตังมากัน
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนอันนี้ยายพ่อต้องพูดบอกว่าน้องซีเพื่อนหนู
โอเค
พ่อหันไป พ่อพูดเลย
น้องซีนเพื่อนมีตัง
โอ้ถูกเลยพ่อ โอ้ดูชอบดูดีครับ ดูนี่ ไป เอาไปแต่ง
ยัง
หน้าแหละไม่กินไม่หมด เออ ใช่ไหมพ่อจ๋า
จ๋า สวัสดีครับเฟย่า
สวัสดีครับสวัสดีจ้ะให้หนูดูด้านดีจ้าหน่อย ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยครับ เอ๊ะดูผู้ชม ผู้ชม
สวัสดีผู้ชมนะ
ยังเลย พอตั้งตัวใหม่ดิ
ตั้งไม่ได้ถือไว้